สวัสดีครับ คลิปนี้น็อตและช่อง Walking Thai Trip อยู่ใกล้กับแยกสาทรนราธิวาสราชนครินทร์ครับ จะพามาดูการเริ่มเตรียมพื้นที่สำหรับการปรับปรุงสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีในเฟสที่สองครับ ไปดูกันว่าตอนนี้มีการเตรียมพื้นที่ไปถึงไหนแล้วครับ ไปดูกันเลยครับ สวนสาธารณะคลองช่องนนทรีเป็นหนึ่งในโครงการปรับปรุงคูคลองของผู้ว่าคนเดิมของกรุงเทพมหานครครับ มีทั้งหมด ห้า เฟสด้วยกันครับ ด้วยงบประมาณในการก่อสร้างที่กำหนดไว้ก็คือ เก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทครับ แต่ยังไงน็อตก็ขอออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าช่องของน็อตไม่ใช่ช่องของการเมืองนะครับ ไม่ว่าผู้ว่าคนไหนผู้ว่าคนเก่าหรือผู้ว่าคนใหม่ ที่จะดำเนินการโครงการอะไรเราก็สนับสนุนกันทั้งหมดครับ เราจะให้เครดิตทั้งคนที่ทำไว้แล้ว แล้วก็คนที่จะมาสานต่อด้วยครับ เพราะฉะนั้นน็อตขอความกรุณาว่าไม่แสดงความคิดเห็นว่าผู้ว่าคนนั้นดีกว่าคนนี้ หรือคนนี้ไม่ดีกว่าคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับน็อตขอสงวนคำพูดหรือขอสงวนคำที่ว่าเป็นข้อเสนอแนะแบบนั้นนะครับ เสนอแนะในแนวทางที่ว่าควรจะสร้างต่อหรือไม่สร้างต่อหรือสร้างต่อแล้วดียังไงไปในเชิงนั้นดีกว่านะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับผมมองว่าการสร้างสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีหรือว่าการปรับปรุงให้ดีขึ้นครับเราก็จะเห็นผลงานประจักษ์แล้วว่าตรงเฟสที่หนึ่งที่มีการเปิดใช้ให้ประชาชนเดินเข้ามาแล้วก็ใช้พื้นที่ได้แล้วนะครับ ตรงนั้นก็สามารถเชื่อมต่อกับตรง บี อาร์ ที ของสาทรได้ แล้วก็เชื่อมต่อ บี ที เอส ช่องนนทรีได้ทำให้เป็นสกายวอล์กที่สามารถเชื่อมต่อการเดินทางหรือเป็นสถานที่พักผ่อนรวมถึงใครที่จะเดินทางมาใช้รถไฟฟ้าหรือรถ บี อาร์ ที ก็สามารถใช้ตรงนั้นเชื่อมต่อการเดินทางได้ทำให้กลายเป็นทั้งสถานที่พักผ่อนแล้วก็ใช้เป็นสถานที่ในการเชื่อมต่อการเดินทางได้ ที่สำคัญตรงบริเวณนั้นยังสามารถใช้เป็นสถานที่ในการบำบัดน้ำเสียในคลองช่องนนทรีโดยวิธีธรรมชาติได้ด้วยครับ ผมจึงถือว่าในเฟสที่หนึ่งได้รับความประสบความสำเร็จอย่างมากเลยครับ ส่วนในเฟสที่สองที่เราเห็นในภาพตอนนี้นะครับที่มีการล้อมสีเขียวๆไว้นะครับก็จะเป็นจากถนนสาทรถึงซอยนราธิวาสราชนครินทร์เจ็ดครับจะใช้วงเงินในการปรับปรุงในส่วนที่สองนี้จำนวน เจ็ดสิบเก้า ล้านบาทครับโดยมีบริษัท ที โอ ไบรท์จำกัดเป็นเอกชนผู้เสนอราคาการก่อสร้างเพียงรายเดียวครับแล้วก็จะเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างแล้วก็ปรับปรุงสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีในเฟสที่สองนี้ด้วยครับ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการเตรียมพื้นที่สำหรับการปรับปรุงสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีครับ โดยเริ่มมีการกั้นพื้นที่สำหรับการก่อสร้าง อีกทั้งเป็นการจำกัดพื้นที่สำหรับประชาชนที่ใช้พื้นที่ใกล้เคียงด้วยครับ เพื่อไม่ให้ประชาชนได้รับผลกระทบมาก หรือว่าไม่ให้ได้รับอันตรายจากการก่อสร้างในครั้งนี้ครับ โครงการปรับปรุงสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีในช่วงเปลี่ยนผ่านผู้บริหารของกรุงเทพมหานครครับจะเกิดขึ้นกระทั่งเรียบร้อยทั้งห้าเฟสหรือไม่ตามนโยบายของผู้ว่าคนเก่าหรือไม่นั้นก็เป็นที่รอคอยของประชาชนชาวกรุงเทพนะครับซึ่งแน่นอนเมื่อเปลี่ยนผู้บริหารอาจจะมีการเปลี่ยนนโยบายที่แตกต่างกันไปได้ครับอาจจะเลิกสร้างในเฟสต่อไปหรือไม่เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้นนะครับแต่ว่ามีความเกี่ยวข้องกันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณบ้างนะครับเพราะฉะนั้นคนใหม่อาจจะไม่ดำเนินการก่อสร้างก็ได้ครับหรือว่าอาจจะก่อสร้างเราก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ หากมีการดำเนินการปรับปรุงสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีให้ครบทั้งห้าเฟสครับก็จะเป็นการพัฒนาคูคลองในกรุงเทพมหานครให้ดูดีและมีความสวยงามมากขึ้นอีกทั้งเป็นการนำเรื่องการบำบัดน้ำเสียด้วยวิธีการธรรมชาติมาใช้กับคลองด้วยครับถือว่าคลองสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีนี้จะเป็นอีกต้นแบบคลองหนึ่งในกรุงเทพมหานครก็ได้ครับ ส่วนผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับก็อยากจะเสนอข้อคิดเห็นว่าควรปรับปรุงสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีให้ครบทั้งห้าเฟสครับเพราะว่าจะถือเป็นคลองที่เป็นหน้าเป็นตาให้กับกรุงเทพมหานครและประเทศไทยได้เป็นอย่างดีครับถือว่าหากทำดีๆหรือว่าทำให้มีความสวยงามก็จะสามารถเป็นหน้าเป็นตาหรือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งให้กับกรุงเทพมหานครได้ด้วยครับแต่ว่าเรื่องงบประมาณต่างๆก็ต้องมีการปรับปรุงหรือมีการเพิ่มลดให้เหมาะสมตามความเป็นจริงในปัจจุบันครับแต่ว่าเรื่องที่ว่าไม่สร้างเลยนั้นก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือเปล่าครับ สุดท้ายแล้วหากผู้ว่าราชการคนใหม่ของกรุงเทพมหานครจะไม่ได้สร้างหรือว่าไม่ได้ปรับปรุงสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีกระทั่งครบห้าเฟสแล้วครับก็พอจะเข้าใจได้ว่าคนแต่ละคนย่อมมีนโยบายต่างกันไปครับยิ่งในเฟสที่ยังไม่ได้มีการดำเนินการใดๆกับเอกชนก็มีแววว่าจะมีการลดหรือว่าไม่ได้มีการก่อสร้างต่อหรือไม่ตรงนั้นก็ต้องมีการโยกงบประมาณไปในใช้ในการกรุงเทพมหานครในส่วนอื่นๆด้วยหรือไม่ครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าไม่ได้สร้างต่อก็ต้องมารอดูกันว่าในอนาคตจะมีการสร้างต่อจนครบห้าเฟสหรือไม่นะครับในสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีแห่งนี้ครับ และรอดูความเปลี่ยนแปลงของกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย และเป็นเมืองหนึ่งที่มีความสำคัญในโลกครับ เพราะฉะนั้นเราก็มารอดูกันว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ สาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ Walking Thai Trip กับน็อตครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้หน่อยครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ